กระบะตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ ได้ยางปี ยี่สิบสาม กุญแจสำรองครบเลยนะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ ไมล์เพียงแสนเก้าพันโลเท่านั้นเอง สภาพโคตรสวยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเพียง หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลย เป็นตัว REVO สองจุดสี่ J Z Edition นะคะ ปี สองพันสิบเก้า รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มนะ รับชมให้จบคลิปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะณัฐมีรถกระบะเข้าใหม่สวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะบอกเลยสภาพโคตรสวยนะคะ ราคาค่าตัวถูกๆ ผ่อนสบายๆด้วยนะ เป็นตัว REVO สองจุดสี่ J ตัว Z Edition นะคะ กระบะเตี้ยนะคะ เกียร์ธรรมดา เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ผ่อนเพียง หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ได้รถกระบะสวยๆนะคะ แต่เรทผ่อนอยู่ในราคารถเก๋งไปใช้งานกันเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ คันนี้ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เช็คศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ การันตีให้เลยไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ สอง ทอผู้เท่าสบฤษี สามหกห้าเก้า กรุงเทพมหานคร เป็นโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม กระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบรังผึ้งสีดำตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลย ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมโคมมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ส่วนไฟหน้าของรถคันนี้นะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆ ขาวๆ สวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใครที่มองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่นัดบอกเลยว่าได้คันนี้ไปโคตรคุ้มนะคะ ลูกค้าสภาพสวยมากนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ เกียร์ธรรมดานะ ตัวยางนะคะ คันนี้เป็นยางปี สอง พันยี่สิบสาม นะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ เป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานเลย ยางปี ยี่สิบสาม นะ ปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ขอบยาง สิบห้า นิ้วนะคะ นี่สวยมาก ช่วงล่างสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมจากโรงงาน หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดนะ สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าเงินเดือน หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน สามารถออกคนเดียวได้เลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียม ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะ มือจับประตูสองฝั่งนะคะ จะเป็นสีดำ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในนะ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ เอี่ยมๆเลยนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในเป็นสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำ ขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลย นี่ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านเดิมๆ เลขไมล์ไม่ได้สูงด้วยนะคะ คันนี้ไมล์เพียง หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ไมล์แท้ไมล์เดิม เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ฟังเสียงเครื่องกัน เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะ เหยียบคลัตช์ให้สุดนะคะ แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะคะ ลูกค้าบิดกุญแจสตาร์ทเลยนะ เลขไมล์นี่นะ แสนเก้าพันหกร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรนะคะ สำหรับเครื่องเล่นเสียงคันนี้เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับนะคะ มาพร้อมกับช่อง cool box นะคะ ลูกค้านี่ ด้านบนนะคะ สามารถ เก็บสัมภาระได้นะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคันนี้นะคะ เงางามมากไม่มีตำหนิเลยนะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะหกสปีดนะคะคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะ รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ ฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์เลยนะ ฝ้าสวยๆนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ เบาะสวยๆนะคะ ตัวเบาะผ้าเนี่ยระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ เป็นรถกระบะแคปนะคะ open cab ตัวแคปสามารถเปิดได้นะ เบาะแคปเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ลูกค้ามีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ สวยๆเลยคันนี้แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตซอกประตูนะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ นี่ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ เม็ดอาร์ตตรงประตูนะ มีให้เห็นชัดเจนเลยลูกค้า สภาพสวยมากนะคะ กุญแจสำรองมีครบสองดอกนะคะคันนี้กุญแจสำรองครบเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะ ได้รถกระบะสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ พวกเม็ดอาร์ตด้านหลังนะคะนี่มีให้เห็นชัดเจนเลยลูกค้าสภาพสวยมากนะคันนี้รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เป็นตัว Z Edition นะคะลูกค้า REVO สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา สี่ อ่า สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะนี่สวยๆ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้เห็นชัดเจน กระบะ liner ด้านหลังนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะ สภาพสวยๆนะคะนี่ เปิดให้ดูนี่ พวกหัวน็อตนะคะ นี่เดิมๆเลย ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจน โครงสร้างเดิมทั้งคันนะลูกค้า สวยมากได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะคันนี้ เดิมๆเลยนะ อีกหนึ่งฝั่งนะคะ หัวน็อต พวกมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดโครงสร้างเดิมๆเลยลูกค้า รับรองว่าใครได้ไปคุ้มค่านะคะ ใครที่มองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ราคาค่าตัวพอๆกับรถเก๋งเรทผ่อนพอๆกับรถเก๋งแต่ว่าได้กระบะสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ แนะนำเลยนะ ในส่วนของกระจกด้านหลังเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานนะโลโก้โตโยต้ามีติดให้เห็นชัดเจนเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะโครงสร้างเดิมๆเลยนะคันนี้สวยเลยลูกค้าผ่อน หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะ โทรมา แอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคัน ดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลย บอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันดีเซลนะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลยนะ ไม่มีการกลับเครื่องยนต์หรือว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์แน่นอนนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ พวกมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจน สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบนะคะ คันหน้าตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีให้เห็นชัดเจน สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ หรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในนะส่องไป ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง ฉงวนกันความร้อนนะคะยังอยู่นะ พวกเม็ดอาร์ตกลมๆเลยนะคะ สติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะคะ รูน็อตกลมๆ ไม่มีรอยบิดหรือว่ารอยเบี้ยวนะคะ หรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ นี่ตาปั๊มโตโยต้านะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คันนี้ REVO สองจุดสี่ เจ ตัว Z Edition นะคะ กระบะแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า ค่าตัวเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น หกพันสามร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้ากระบะคันนี้ราคาผ่อนถูกกว่ารถเก๋งบางคันอีกนะ ได้กระบะสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ